อุ้ย สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับรายการศุกร์นี้ศุกร์ไหนเมื่อไหร่จะสุขค่ะ และตอนนี้นะคะ รายการของเราก็เข้าสู่ตอนที่ 10 แล้วค่ะ นะคะ แปลกตาใช่ไหมคะ แปลกใช่ไหมว่าทำไมครูนะคะถึงไม่อยู่กับพระอาจารย์ค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่อนข้างรุนแรงนะคะ การป้องกันตัวเองการดูแลตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เราจึงมีการถ่ายทำนะคะ แยกกับพระอาจารย์ค่ะ โดยนะคะพระอาจารย์นะคะก็ยังเป็นพระอาจารย์ท่านเดิมนะคะ พระมหาสอนเทศนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ พระอาจารย์จะนำหลักธรรมอะไรมาให้กับเรา เราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญพร วันนี้พระอาจารย์มีพระพุทธพจน์บทหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ทะทะมาโนแปลว่าผู้ให้ ปิโยโหติ แปลว่าย่อมเป็นที่รัก พระพุทธพจน์บทนี้เรียกว่า ปัทยาวัจฉันมี8เสียง ทะทะ มาโน ปิโยโหติ สำหรับพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์จะใช้คำพูดสั้นๆ แต่อมเนื้อความไว้ ผู้ให้ ก็คือผู้เสียสละสิ่งของของตนจะเป็นเครื่อง อุปโภคหรือบริโภคก็ตาม รวมทั้งเงินทองให้แก่ส่วนรวม เขาเหล่านั้นย่อมเป็นที่รัก เป็นที่รู้จัก เป็นที่ชื่นชมยินดีของคนหมู่มาก เจริญพร
เป็นไงบ้างคะสำหรับธรรมะในเรื่องของการให้นะคะ การให้ย่อมเป็นที่รักสำหรับทุกคนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของสิ่งของเท่านั้นค่ะ การให้ในเรื่องของอย่างอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกัน เช่น การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การให้ความรัก การให้ความเมตตารวมไปถึงนะคะ การให้มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคแบบนี้นะคะ การให้ค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราควรจะให้กันและกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ปลอบประโลมกันค่ะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ รายการศุกร์นี้ศุกร์ไหนเมื่อไหร่จะสุขตอนที่ 10 ของเราก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้ติดตาม Subscribe นะคะ ทั้ง 3 คนที่ติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ